สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมป๊อปจากช่อง VeroNiKaz Live Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Final Fantasy 7 Remake อี พี ที่ สาม ครับผม รออีกแป๊บนะลูกรัก พ่อใกล้ถึงบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่เราหลบหนีออกมาจากการวางระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
プレートとスラ爆破の犯人を探して。
มาโก้นั้นเปรียบเสมือนเลือดของโลกใบนี้ ไอ้พวกชอบปลุกปั่นเอ้ย แปะโปสเตอร์ไปทั่ว ฉีกทิ้งเท่าไหร่ก็เอามาแปะใหม่ ว่างกันมากหรือไง ดูความซีวิไลด้านบนนั่นสิ มันไม่ใช่ความก้าวหน้าหรอกเหรอ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า พวกติดยาสินะ แกอีกแล้วเหรอ
すすまみれ粉塵まみれ、おまけに疲れてドロドロだ。待ってろシャワー。俺はとにかくご飯ご飯。ジェシーは？
うん、今日の反省かな。
はは、嘘ばっかり。
なかなか様になってきた。
あ、マリン。
มาริน
父ちゃんおかえりなさい。
พ่อกลับมาแล้ว
ただいま
ใช่แล้วจ้า
おかえり。
ああ、いい子にしてたか。
เป็นเด็กดีหรือเปล่าค่ะหนูช่วยงานพิธีฟาด้วย
うん、ティファと遊んでた。
おお、そうかよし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 。
โอ้งั้นเหรอ ดีใจจริงๆ
お疲れ様。
กลับมาสักทีนะ เอ๊ะ
それどうしたの？
เอานั่นมาจากไหนน่ะ
本物でしょ？
ฉันไม่เคยเห็นมาตั้งนานแล้วนะ
珍しいね。え？意外だ。
น่ารักเหมือนกันนะ
クラウドこんなことするんだ。
นายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ごねんぶりだ。
คนเราก็เปลี่ยนกันได้
少しは変わるさ。
นี่มาตั้งห้าปีแล้วนะ
え？
バレットに話がある。
ฉันต้องคุยกับบาเลตหน่อย
うん、
ได้
入って入って。
งั้นเข้ามาก่อนสิ
マコールが爆発したんだよ。
พ่อคะเตามาโก้ระเบิดเหรอคะ
ずっとニュースばっかりなの。
มันออกข่าวทางทีวีด้วย
マリン。
ไม่ต้องห่วงนะ
父ちゃん、
พ่ออยู่นี่แล้ว
今夜はもうどこへも行かないから。
ไม่มีใครทำอะไรลูกได้หรอก
テレビ消して、
ปิดทีวีแล้วเข้านอนดีกว่า
ねんねんしような。
片付けが終わるまで
ช่วยเล่นเป็นเพื่อนมารีนทีฉันยังยุ่งอยู่เลย
マリンの相手してあげてて。
俺が？
ฉันเหรอ
もちろん。
ใช่แล้ว นายนั่นแหละ
ああ。
เฮ้ย
え？
バレット。
ทำอะไรของแกน่ะ แกทำให้ลูกฉันกลัวเห็นไหม
知らない人とは喋っちゃダメって。
พ่อบอกว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า
え？
ใช่แล้วลูกพ่อ
偉いぞマリン。
เป็นเด็กดีจริงๆ
父ちゃんとの約束
จำที่พ่อสอนได้ด้วยแล้วเนี่ย
忘れなかったな。偉い
เอาละ
偉いぞ。
เด็กดี
じゃ、
ได้เวลาเข้านอนแล้วล่ะ
お休みの時間も守らないとな。
いや、
แต่หนูยังไม่ง่วงเลยหนูอยากคุยกับพ่ออีก
父ちゃんとお話しする。
โอ้ยได้สิลูกพ่อยอมให้วันหนึ่งนะ
特別だぞ。
あ、そうだ。
จริงสิ
ご飯食べる？
ดื่มอะไรก่อนไหม
いや、
ไม่ละ
報酬の話をして。
ฉันแค่ต้องการค่าจ้าง
あ、
นั่นสินะ
そうだよね。あのね、クラウド。
คือเรื่องนั้นน่ะ
ちょっと、
เราไปคุยกันข้างนอกได้ไหม
外で話そう。
死んだ人は
พ่อคะ คนที่ตายไปแล้วจะได้กลับมาที่ดาวดวงนี้ไหมคะ
ちゃんと星に帰れたかな。
ได้สิลูก
お金の話の前に聞く？
ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องเงิน
この近所にね、
พอดีมีอพาร์ตเมนต์ว่างอยู่ห้องหนึ่ง
アパートがあって部屋が空いてるんだ。
คือมันไม่ได้สวยอะไรนะ แต่ฉันคิดว่านายใช้พักได้
しばらくそこに寝泊まりしない？大家さんが私たちの活動に好意的なの。
ฉันสนิทกับเจ้าของน่ะ นายไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเช่าเลย
家賃はタダ。
あ
ดีเลย
あ、助かるよ。
ขอบใจนะ
<laughs>
งั้นก็ตามฉันมาเลยนะ
じゃあ、こっち。上、どんな感じだった？
ว่าแต่ที่นั่นเป็นไงบ้าง
まあ、
ก็เละเทะน่าดูเลยนะ
混乱していたな。
だよね。
ขอโทษด้วยที่ดึงนายเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ごめんね、巻き込んで。
มันอันตรายมาก
軽率だったって反省してる。
ฉันจะไม่ทำอีกนะ
俺のことなら気にするな。
ยังไงงานฉันมันก็อันตรายอยู่แล้วไม่ต้อง
これは仕事だ。
うん。
ห่วงหรอก เข้าใจแล้วล่ะ
神羅を憎む気持ちもわかる。
ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับชินระ ฉันยินดี
バレットたちと
แล้วนายเข้ากับคนอื่นได้ไหม
揉めなかっ
ああ。
ฉันก็พยายามในแบบของฉันนะนะ
向こうがどう思ったか知らないけどな。
ทำดีที่สุดแล้ว
た。そう。
งั้นเหรอ
心配だったんだ。
ฉันก็เป็นห่วงอยู่
クラウドは喧嘩ばかりしてたからね。
นายเข้ากับคนไม่เก่งด้วย
そうだったか。
มันก็นะ
テレビに映ってたはちばん街。
เห็นข่าวที่เกิดขึ้นในเซกเตอร์เซเว่นแล้ว
映画みたいだ。
อย่างกับสงครามเลย
ニュース番組も神羅が作ってる。
ข่าวก็มาจากชินระ มันจะแต่งเติมอะไรลงไปก็ย่อมได้
奴らは平気で嘘も垂れ流す。
じゃあ、
งั้น
あれも嘘だよね。
มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช่ไหมก็คงงั้นน่ะ
じゃない。そっか。
นั่นสินะ
ここなの。
ถึงแล้วล่ะ
名前は展望荘。
สตาร์เกเซอร์ไฮท์
部屋はにかいね。
ห้องอยู่ชั้นสองนะ
このにーまるいち号室が私の部屋。でも大抵店にいるから、ここは眠るだけ。
ฉันพักอยู่ห้องนี้ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลมันเท่าไหร่ยุ่งอยู่แต่กับเซเว่นเฮเว่น
何もなくて恥ずかしいくらい。このにーまるに号室が空いてるの。
ส่วนนี้ห้องนายนะสองศูนย์สอง
もちろん大家さんにはクラウドのこと話してあるからね。
ไม่ต้องห่วงนะฉันบอกเจ้าของไว้แล้ว
なんて？
บอกว่าไง
なんて？
อะไรหรอ
ああ、
อ๋อ
同郷の友達が部屋を探してるってそれだけ。
ฉันบอกไปว่ามีเพื่อนต้องการที่พักน่ะไม่มีอะไรมากหรอก
まずかった？
いや、
อ๋อ
いいんだ。
งั้นเหรอ
そっちは？
そこは
คือว่าห้องนั้นน่ะ
遅いから明日になったら挨拶しようか。
ตอนนี้มันดึกแล้ว ไว้พรุ่งนี้ค่อยแนะนำนะ
とりあえず寝起きするだけなら大丈夫だよね。
คือห้องมันดูเก่าๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรอะนะ แต่ถ้านายอยากได้อะไรอีก
必要なものはおいおい。
ああ、
แล้วก็ อ๋อ ไม่ต้องหรอก
金が必要なんだ。
ขอแค่เงินที่คุยกันไว้
約束はにせんだよな。
ยังจำได้ใช่ไหม
何でも屋クラウドの初仕事だから
จำได้สิ เราจ่ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
気持ちよくボーンと払いたいんだけど。
แค่นี้เหรอ
ごひゃく？
作戦の準備で物入りだったから
โทษทีนะ เราใช้ไปกับภารกิจหมดแล้ว
今アバランチにはお金がないの。でも心配しないで。
ฉันไม่เหลือแค่นี้ แต่ไม่นานหรอก ฉันจะเก็บเงินค่าเครื่องกรองน้ำพวกนี้และเอามาให้นะ
明日集金すれば確実に払えるから。
当てにしていいんだな。
เธอแน่ใจหรือเปล่า
集金を手伝ってくれたらね。
แน่ใจสิถ้านายช่วยฉันละก็นะ
あれ？あ、これはまた別の依頼になるのか。
เดี๋ยวนะ งั้นฉันก็ต้องจ่ายนายเพิ่มอีกละสิ
いや、いい。
ไม่เป็นไร แค่สองพันนั่นแหละ
最初の約束のにせんで手を打とう。
เราตกลงกันแค่นี้
つまり、
ถ้างั้นเธอติดฉันอยู่พันห้านะ
あとせんごひゃくだ。
助かる。
ใจดีจัง
じゃあ、明日お店でね。
งั้นเจอกันที่บาร์ตอนเช้านะ
今日はいろいろありがとう。
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
おやすみなさい。
ฝันดีนะ
にーまるさんか。
คงต้องแนะนำตัวกันแล้วสินะ
おい、
นี่
大丈夫か？
เป็นอะไรหรือเปล่า
開けるぞ。
จะเข้าไปแล้วนะ
クラウドやめて。
คลาวอย่านะ
部屋に戻ってろ。離せ。
ปล่อยไป ปล่อยนะ รวมรวมเป็นหนึ่ง
この人はにーまるさん号室のマルカートさん。
ทำอะไรคุณมาโก้น่ะ นี่ห้องของเขานะเขามีปัญหานิดหน่อยแต่เขาไม่ใช่คนเลว
病気でずっとこんな感じなんだって。時々様子を見るように大家さんから頼まれてるんだ。
เจ้าของหอ ขอให้ฉันช่วยดูแลเขา
クラウドも
นายก็ต้องช่วยด้วยนะ
お願いね。
ああ。
ได้สิ
おや、
ว่าไงเธอคือคลาวใช่ไหม
あんたがクラウドだ。あたしは大家のマー
ฉันชื่อมาเรลเป็นเจ้าของหอนี้
おととい来たんだって。
มาจากข้างบนใช่ไหมล่ะนายน่ะ
それまでは上かい？
いろいろだ。
ผมก็ไปมันเรื่อยๆครับ
訳ありか。
อย่างนี้เอง
まあ、
เอาเถอะ
ここに流れ着くのはみんなそうさ。
ทุกคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองแหละนะ แต่ถ้าเธอมีอะไรอยากปรึกษาฉันก็ยินดีนะแม้กระทั่งเรื่องของทีฟาคุณเป็น
困ったことがあったら何でも相談しな。ティファのこともね。
ティファがどうしたんだ？
อะไรกับทีฟาเหรอ
泣かしたら承知しないってことさ。
ทีฟาก็เหมือนหลานของฉันนั่นแหละ ถ้าเธอ
あの子は私の孫
ถ้านายทำอะไรเธอแล้วก็ฉันไม่ให้อภัยแน่
覚えておこう。
ชัดเจนครับผม
ほら、さっさとセブンスヘブンにお行き。
ดีงั้นก็ไปที่เซเว่นเฮเว่นเถอะเธอรอนายอยู่
ティファはとっくの昔に出かけたよ。
異常なし。もう一回様子を見て。
一番と仕事に行けないことをみんな気にして。すげえいい人だぜ。
おはよう。
อรุณสวัสดิ์ไง
ああ。
マリンが眠ってるの、
มารินยังหลับอยู่เลยอย่าเสียงดังนักล่ะ
静かにね。じゃあ早速働く？
งั้นเริ่มงานกันเลยไหม
ん
ジェイエスフィルターの交換に行きたいんだ。
คือเครื่องกรองน้ำพวกนี้จำเป็นต้องเปลี่ยน
あ。
ジェシーが作った
แล้วก็ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆเป็นหน้าที่ของเจสซี่นะ
汎用毒性物質除去フィルター。水の嫌な匂いが取れるって評判で、
ทุกบ้านจะมีไว้หนึ่งชิ้นมันจะช่วยดับกลิ่นไข่เน่าได้
この店よりずっとお金になるんだよね。この辺りのほとんどのうちが使ってるから、
บอกเลยว่ามันได้เงินเยอะกว่าเปิดร้านเหล้าซะอีก
新しいのを持って行って、
แล้วมันก็ได้เงินง่ายๆเลย
代金と古いフィルターを回収してくる簡単なお仕事。
เราเอาเครื่องกรองใหม่ไปเปลี่ยน แล้วเอาของเก่ากลับมา
聞いてる？
ああ、
เป็นไง เดี๋ยวสิ
勘弁してくれ。
ฉันเป็น soldier นะไม่ใช่เซลแมน
揉め事がないなら俺の出番は。
踏み倒す気満々の人もいるんだ。
เพราะแบบนี้ไงคนจะได้ไม่กล้าปฏิเสธ
あ。
นะ
お守り代わり。
ช่วยฉันได้ไหม
さっさと片付けるか。
เอาก็เอา
ありがとう。
ขอบคุณนะ
ついでにスラムを案内するね。
ฉันจะได้พาชมเมืองไปด้วยเลย
回収した代金はそのまま受け取って。
ได้เงินมาเท่าไหร่นายก็เก็บไว้เลยนะ
来たばかりで
นายไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยคงต้องซื้ออะไรบ้าง
何かと入り用だし。
助かる。
ขอบใจ
それでも足りない分は
ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินที่เหลือนะ
後で渡すね。
เราจ่ายแน่นอนบาเลตออกไปเก็บเงินแล้ว
今バレットもお金をかき集めてるから。
今日中にもらえるなら構わない。
ก็โอเคนะ ถ้าได้เงินทั้งหมดวันเนี้ย
セブンスヘブンのことばっか。上から仕入れたアイテム屋といえば。
こんにちは。
สวัสดีจ้า
ジェイエスフィルターの交換です。
เราเอาเครื่องกรองน้ำมาเปลี่ยนอะ
ティファちゃんいらっしゃい。
ทีฟ้าเหรอ กำลังรออยู่เลย
待ってたよ。
แล้วนี่ใครล่ะ
そいつは
集金係のクラウドです。
คนนี้คือคลาวเขามาช่วยฉันเก็บเงินน่ะ
お題は彼に。
あん、
งานน่าสนใจดี
うまいだな。
ถ้าขาดคนเรียกผมไปทำแทนได้นะ
その、
あんたには無理だ。
ฝันไปเถอะ
あ
クラウド。
คลาว
そうだ。
ไหนๆก็มาแล้ว ซื้อของซะเลยเป็นไง
せっかくだから買い物すれば？
見るだけ見てみ。
งั้นดูหน่อยแล้วกัน ไม่อุดหนุนกันหน่อยเหรอ
冷やかしか。気が乗ったらまた来るぞ。
ถ้าเปลี่ยนใจก็มาหาผมได้เลยนะเธอก็ด้วยทีฟา
ティファちゃん一緒にな。
それじゃ、
แล้วเจอกันนะ
またお店で。
ถึงเวลาเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำจะบอกนะคะ
いつもの用意して待ってます。
上から仕入れたアイテムもあるよ。
店の常連さんなの。
เขาเป็นลูกค้าประจำน่ะ ถ้าอยากซื้อของก็มาร้านนี้ซื้อเยอะเขาคงแถมด้วยถ้า
買い物をするとおまけしてくれるよ。
俺にはどうだろ
สำหรับเธอน่ะใช่
うーん、もう少し愛想よくする？
นายก็หัดพูดดีๆกว่านี้หน่อย
う。おまけ目当て
เพื่อให้ได้ของฟรีเนี่ยนะ
ありえない。
ไม่ใช่แนวฉันหรอก
じゃあ、
ที่ต่อไปก็ที่หอพัก
次の集金は展望荘の大家さん。
もうあった。
ไปหาเธอเถอะ
じゃあ人柄は知ってるよね。
รู้แล้วสินะว่าต้องไปหาใคร
アバランチの大事な協力者だから、
เธอเป็นมิตรกับอวาแลนซ์ทำดีกับเขาหน่อยนะ
愛想よく、ね。
คุณมาแล้ว
マールさん、フィルター交換です。
ได้เวลาเปลี่ยนที่กรองน้ำแล้วค่ะ ทีฟ้าหลานรัก
待ってたよ。おや、
อ้าว แล้วไอ้หมอนี่มาทำอะไรล่ะเนี่ย
あんたもいたのか。
仕事だ。
ทำงานสิป้า
顔。
คลาวพูดดีๆหน่อย
<laughs> 集金係を頼んだの。
คลาวเขามาช่วยหนูเก็บเงินค่ะ
ちゃんとお守りよ。
ดูแลเธอด้วยเข้าใจไหม
私結構強いから、それは大丈夫。
หนูดูแลตัวเองอยู่แล้วล่ะค่ะ
うん、知ってるよ。でもクラウド
ก็จริงนะ น่าจะหมอนี่มากกว่า ดูสิ
こんな愛想なしだ
ไร้เสน่ห์ไร้ความเป็นมิตร แบกดาบก็ใหญ่แถมไม่มีฝีมืออีก
戦うことくらいしか取り柄がないんだろ。
มีสิป้า
そんなことは。
คลาวพูดดีๆหน่อย
顔。
最善を尽くす。
ก็พยายามอยู่ ดูหน้าซีดๆนะพ่อหนุ่ม นอนพอหรือเปล่าล่ะ ต้องนอนให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ รู้ไหม
スラムの心得そのいち。
เป็นสิ่งที่พิสูจน์กันมาแล้ว ใช่ไหมคะ
そういうこと。
ใช่แล้วล่ะ
ほれ、手を出しな。
อ่ะนี่เงิน
マーレさんありがとう。
ขอบคุณนะคะ
じゃあ行くね。
ดูแลตัวเองด้วย อย่าทำอะไรเสี่ยงนักล่ะ
マーレさんのおかげで
มาเลอร์น่ะเขาเป็นคนดีนะเธอช่วยให้ฉันตั้งตัวได้
すぐここに慣れたんだ。
ここは
เธออยู่นี่มานานแล้วเหรอ
長いのか？
強化して
もう
ก็ประมาณห้าปีละมั้ง
ごねんかな。
ถ้าจำไม่ผิด
そんな話より集金集金。
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราต้องไปเก็บเงินที่
次が最後の武器屋さん。
ร้านค้าอาวุธก่อน
列車が動かねえと食料も日用品も不足する。
フィルター交換かな。
えい、
เฮ้ย
あのフィルター全然効果ないぞ。
ที่กองอันเก่าใช้ไม่เห็นได้เลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ
申し訳ございません。ではこちらのフィルターを試してください。
อันใหม่นี่ต้องใช้ได้แน่นอนเลย ไม่ต้องเลยออกไปจากร้านซะ
もういらないから帰ってくれ。
แต่ว่ายังไงก็ต้องจ่ายค่าของเก่ามาด้วยนะ
残念です。ではここまでの精算をお願いします。
なんだ、
อะไรเนี่ย
効果ゼロなのに払うかよ。
ของใช้งานไม่ได้ยังต้องจ่ายอีกเหรอ งั้นคงต้องให้ผู้ช่วยเคลียร์เรื่องเงินให้แล้วล่ะ
代金は彼に。
คิดจะขู่กันหรือไง
世の中舐めてるんじゃねえぞ。
払うよな。
ขอความกรุณาด้วยครับ ขอบคุณนะคะ
ありがとうございました。これでフィルター交換はおしまい。
วันนี้ก็เก็บเงินครบแล้ว เงินนั่นนายก็เก็บไว้เลย
お代も受け取ったし、武器見てみる？
ทำไมไม่ลองไปหาซื้ออาวุธดูล่ะว่าแต่เมื่อไหร่บาเลตจะกลับมาล่ะ
それより、バレットの集金はいつ終わるんだ？
ก็กลางคืนน่ะ
今晩の開店前には。
ก่อนเปิดร้าน ว่าแต่มันก็นานอยู่นะ
それまでまだ時間があるけど、どうする？
แล้วนายอยากจะทำอะไรหรือเปล่า
そうだな。
ไม่รู้เหมือนกัน
あのね、
ถ้าให้ฉันแนะนำนะ
アイディアがあるんだけど、聞く？
นายอยากเป็นทหารรับจ้างจริงๆ
本格的に何でも屋を始めるなら、
ควรสร้างเครือข่ายไว้นะ
まず縁を作るべきだと思う。ご縁はお金より大事だから。
ไม่ใช่แค่เก่งแต่ต้องรู้จักคนให้มาก
スラムの心得か。
บทเรียนที่เคยผ่านมางั้นสินะ
うん。
ใช่แล้ว
縁が仕事を呼んで、
เครือข่ายนะสร้างงาน
いい仕事をすれば評判が立って、
งานสร้างชื่อเสียง ยิ่งมีชื่อเสียงเครือข่ายก็ยิ่งกว้าง
それがまた縁を呼ぶの。
どうすればいい？
เราต้องเริ่มยังไง
うーん、自警団の仕事を肩代わりとか？
ไปช่วยงานพวกฝ่ายตรวจการดูก่อนไหม ส่วนมากก็เป็นพวกอาสา
ほぼボランティアだけど、縁はつながるよ。
นายจะได้รู้จักคนเพิ่ม งั้นก็ได้
やってみよう。
詰所は誰もいなかったから、
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ลองไปดูข้างบนกันเถอะ
上に行ってみよう。
武器屋、覗いていかないかい？スラムで暮らすなら一人に一つ武器は持とう。自分に合う武器は。瓦礫通りのモンスター、なんとかしねえとな。
あ、
ไม่อยากรู้ว่าพวกนายอยู่นี่
今日は二人が当番なんだ。
あ、
คลาว
もしかしてクラウドさん入団希望っすか？
จะมาเข้าทีมเฝ้าระวังเหรอ
場合によってはな。
ดูก่อนนะ ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง
自警団は何をするんだ？
うん、
อ่า ก็หลายอย่างนะ
いろいろあるけど、まず
แต่ที่สำคัญเลยก็คือการจัดการสัตว์ประหลาด
居住区に紛れ込むモンスターを退治したり、
แถวเมืองเนี่ยแหละ แล้วก็สอนผู้คนให้ป้องกันตัวเอง
住民に自衛法を教えたり、それがメインだ。
自分の身は自分で守る。
เหมือนกับคำที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไง
これスラムの心得っす。
クラウドには実績が必要なの。
คลาวน่ะฝีมือดีแต่ก็มีแค่เราที่รู้
いい評判、
เราต้องทำให้คนอื่นรู้จักด้วย
いいご縁、それを自警団で作れないかなと思って。
สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างชื่อน่ะ
持ってこいの話があるっす。
งั้นก็ดีกับเราเลย เอาจริงๆนะ
俺たちじゃお手上げのモンスター。
เราต้องการให้นายช่วย
金は出せないが、
เราคงจ่ายเป็นเงินให้ไม่ได้แต่จะให้อย่างอื่นแทน
俺らなりの礼はする。
อย่างเช่น
そうだな。まずは、
ดาบของนายเป็นไง
その剣、
ให้ฉันลองปรับแต่งดูดีไหม
改造してないだろう。
ああ。
ไม่ล่ะ
小細工なんていらない。
ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว
それなんかの誓いか？
เป็นพวกหัวโบราณหรือไงเนี่ย
改造すればあんた、
ถ้าเป็นฉัน
もっと強くなるぜ。
ฉันจะอัปเกรดมันให้ดียิ่งขึ้น เอานะอย่างน้อยให้ฉันบอกวิธีก็ยังดี
おせっかいだろうけど、手順を教えるな。できたか？
เรียบร้อย
ま、
ลองใช้ดูนะ
使いながらいろいろ試してみたんだな。
จะได้เห็นถึงความต่าง
ああ。
ขอบใจนะ เดี๋ยวเราจะกระจายข่าวให้ว่ามีทหารรับจ้างคนใหม่ในเมืองนี้
それから俺らなりの礼そのに、何でも屋の宣伝だ。
เขาละเวทนะ
ウェッジがいればすぐにスラムに知れ渡るよ。
ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะ
クラウドさんのためなら腹ペコでも街中を練り歩くっす。
ฉันจะร้องเพลงประกาศชื่อนายไปตามถนน ถึงแม้จะหิวก็ตาม
で、
เฮ้ แล้วพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นอยู่ไหน
モンスターはどこに？
瓦礫通りだ。
สแครปบริวารน่ะ ล่าให้สนุก
クラウド、
คลาวฉันไปด้วยนะ
一緒に行くね。
一人で十分だ。
ไม่ละ ฉันลุยเอง
でも
แต่นายไม่รู้ทางนี่
道知らないでしょ？
頼む。
งั้นก็นำทางสิ โอเคได้
任せて。
ฉันชำนาญอยู่แล้ว
スラムで一番のガイドよ。
ティファちゃんに怪我させんなよ。
ここが瓦礫通り。
นี่ไงสแคปบอลวาด
モンスターが喜びそうなと
มันรกขนาดนี้ไง มอนสเตอร์ถึงชอบมาอยู่
こだ。
うん。
อืม
ゴミもモンスターも増える一方。
นานวันก็ยิ่งรก เอาละมีผู้ท้าชิงแล้ว
早速お出まし。クラウドの腕前
สาวขอดูฝีมือนายหน่อย
見せて。すごい。
สุดยอดเลย
これがソルジャーの戦い方？
พวกโซเยอร์นี่ฝีมือร้ายกาจจริงๆ
ほんの片手な任せる。
นี่แค่วอร์มนะ
頑張るね。余裕だね。どんどん退治よ。決まった。
ข่าวนี้ยังขิงอะ
連携しよう。
よ し、やっちゃおう。
Triple Slash
渡る。
Dive Kick
クラウドがいればモンスターなんてもう怖くないね。
คราวนี้ยอดเลยนะวิ่งเข้าใส่แบบไม่กลัวอะไรเลย เธอก็เหมือนกัน
ティファもな、
ทำเอาแปลกใจเลยล่ะ
正直刻む。
スラムにごねんだからね。
ก็ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งห้าปีถ้าไม่ดูแลตัวเองใครเขาจะมาดูแลล่ะ
私に任せて。自分の身は自分で守る。そろそろモンスターは片付いたかな。
เอาละ ฉันว่านี่คงเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วล่ะ
どうせすぐ湧いてくる。
ไม่นานมันก็คงจะกลับมาอีก ก็คงงั้น
後ろ向きだな。
แต่ตอนนี้ก็ทำให้มันไม่มากวนพวกเราได้สักพัก
束の間でもこの町に平和をもたらしました。
มันก็มีแต่ได้กับได้เนาะ
めでたしめでたしでしょ。
そうか。
ก็จริง
すぐに評判が広まると思うよ。
เชื่อเถอะต้องมีคนรู้จักนายเพิ่มขึ้นแน่
さあ、
เอาละ กลับไปหาบิ๊กกับเวทกัน
ビックスたちのところに戻ろう。
อืม ไอซ์แมททีเรีย
もう戻ったのか。
กลับมากันแล้วเหรอ
ちゃんと倒したよ。
ซัดซะเรียบเลยด้วย
見渡す限り根こそぎ。
สลัมคงปลอดภัยแล้วล่ะ
さすがの早技っす。
พวกนายนี่เยี่ยมไปเลยนะ
助かったよ。
ดีมาก
俺らもしっかり宣伝しといたぞ。
เรากระจายข่าวให้นายแล้วนะ
そうらしいな。
อ๋อได้ยินมาบ้างแล้วล่ะ
だが、
นายบอกอะไรไปล่ะ
一体どう伝えたんだ。
まあまあ、
เอานะ
仕事を真面目にこなしていれば
ทำงานให้ดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เงินมาใช้เอง
評判はどんどん上がっていくよ。
รับรองเลย
剣の調子
ว่าแต่ดาบนายเป็นไงบ้างล่ะ
どうだ？
ああ。
เยี่ยมไปเลย
いい剣だな。
ดีใจที่ได้ยิน
お前との絆を感じる。
ดูท่ามันจะเหมาะกับนาย
ああ。
ใช่
ずっと一緒。
ก็เราผ่านอะไรด้วยกันเยอะ
あ、クラウド？
คลาว เป็นไรหรอ
なんでもない。
เปล่าอะ
村を出てからの
เกิดอะไรขึ้นเหรอ หลังจากที่นายออกจากหมู่บ้านไป
聞きたいな。
退屈な話だ。
เรื่องมันยาวฉันมีเวลา
それでも聞きたい。
ทำไมถึงไม่เล่าให้ฟังล่ะ
まだ時間あるし、仕事探しがてらどう？
ระหว่างที่เราทำงานกันอยู่
俺も俺も行くっす。
ดีเลยฉันขอไปด้วย ไม่ต้องเลยนายน่ะ
ウェッジはダメだ。ええー、
ไปเถอะไป
あとも行った行った。
ウェッジ、また今度ね。
โทษทีเอาไว้คราวหน้า
ひどいっす。
ไม่ยุติธรรม
ちょっとは気を使えよ。
คิดดูสิ พวกนั้นไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี
幼馴染の久々の再会だろうが。
จะไปเป็นก้างขวางคอเขาทำไม
うん。
新しい武器も用意したことだし、
นายมีอาวุธใหม่เป็นของตัวเองแล้วลองใช้ดูแล้วกันว่าเป็นไง
お仕事始めよ。まずはワイマーさんのところに行ってみない？
มาเถอะไปคุยกับไวเมอร์กัน
誰だ？
ใครกันล่ะเขาเป็นคนคอยดูคำขอที่เข้ามาน่ะ
自警団に来る依頼をまとめてる人。
ต้องถามเขา
ほら、
นายถึงจะได้รู้ว่ามีงานอะไรบ้าง
何でも屋の仕事が見つかるかも。
เขาอยู่ไหนกันน่ะ
どこにいる？
เขาน่าจะอยู่ด้านล่างออฟฟิศเนี่ยแหละ
そろそろ詰め所に戻ってきてると思う。
โอเคครับ แต่สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ